สวัสดีค่ะ วันนี้มี อัปเดตเกี่ยวกับโควิด-19 นะคะ ในส่วนที่เป็นพัฒนาการจากต่างประเทศ แล้วก็บอกเลยว่าจะเล่าต่อกัน2เรื่อง เป็นข่าวดีกับข่าวร้าย แล้วก็จะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเอามาเล่าแล้วมันสัมพันธ์กับสถานการณ์ในประเทศวันนี้ยังไง สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ไลฟ์นี้จะไม่ยาวนะคะ ก็ฝากรีบแชร์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน ข่าวแรก เอาข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน ขอเล่าข่าวร้ายก่อนละกันนะคะ ก็เมื่อวันที่ 29 มีนาคมนะคะ มีข่าวจากประเทศเยอรมันค่ะ มิสเตอร์ทอมัส เชฟเฟอร์นะคะ วัยเพียง 54 ปี เป็นรัฐมนตรีคลังคนหนึ่งของ สหพันธรัฐเยอรมนีนะคะ เขาได้ฆ่าตัวตาย ที่ทางรถไฟ แล้วก็ ทางการเยอรมันเนี่ยหลังจากออกมาแถลงแล้วเนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนว่ามันคือการฆ่าตัวตาย แล้วก็เป็นที่ชัดเจนด้วยว่าสาเหตุของการฆ่าตัวตายนั้นน่าจะมาจากความเครียดจากการที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ เพื่อที่จะพยายามทำงานกับภาคส่วนต่างๆใน รัฐที่เขาดูแลอยู่ที่เยอรมนีเนี่ย เพื่อที่จะ ประคองปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นในอนาคตบอกให้ดูภาพสักนิดนึงนะ ก็เป็นเกียรติด้วยนะคะ กับรัฐมนตรีคลังคนนี้ของเยอรมนี ซึ่งเพิ่งจะ ฆ่าตัวตายไปนะคะ อันนี้นะคะคือ มิสเตอร์ชาเฟอร์ เห็นชัดหรือเปล่า อาจจะดูยากนิดนึงโบจะพยายาม นะคะ นี่คือ ภาพของเขา แล้วเขาก็เป็นรัฐมนตรีคลังมาติดต่อกันนานหลายปีนะคะ ก็เป็นที่น่าเสียใจ ทำไมถึงเล่าถึงอันนี้นะคะ มันมีนัยสำคัญยังไง ประเทศเยอรมนีเป็นประเทศที่ถ้าเทียบว่าเยอรมันเป็นประเทศแบบไหนในยุโรปเนี่ยโบก็คงเทียบกับญี่ปุ่นสำหรับเอเชีย คือเป็นประเทศที่ประชากรมีวินัย เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วและอยู่ในระดับที่สูง เป็นประเทศที่ การเติบโตทางเศรษฐกิจ คือมั่นคง เป็นประเทศที่มีทั้งประสิทธิภาพ มีทั้งวินัย และมีเงิน รัฐมนตรีคลังของเขาเนี่ย ยังเอาไม่อยู่เลยนะคะ ยัง ทนกับภาวะความเครียดที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เห็นและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยไม่ได้เลยนะ นั่นหมายความว่าเรื่องเศรษฐกิจหนักจริง พักตรงนี้ไว้ก่อน ข่าวต่อไปที่จะมาเล่าเป็น development หรือพัฒนาการที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันอ่ะดูรูปก่อนนะคะ เห็นไหมเอ่ย เราจะเห็นว่าเป็นรูปผู้ชายคนนึงนะคะใส่คือเขาใส่มาสก์อยู่ข้างในชั้นหนึ่งแต่ชั้นนอกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นมันเป็น face shield ที่ทำจากพลาสติกนะคะพลาสติกใสๆบางๆเนี่ยนะคะแล้วก็มีการทำชั้นหนึ่งให้มันคาดกับหน้ากากไว้แล้วก็มี elastic ที่จะ พันรอบศีรษะนี่คือแบบของ Face Shield ที่พัฒนาขึ้นที่ New York University นะคะ NYU คือมหาวิทยาลัยนิวยอร์กนั่นเองก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นความหวังว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถผลิตได้ง่ายซึ่งอันนี้คือแบบที่ผลิตได้ง่ายมากนะคะราคาถูก ใช้สะดวก มันจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันที่ทั้งคุณหมอพยาบาลแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถจะใช้ได้ และนี่ถ้าเกิดว่าจำกันได้เนี่ยหลายวันมาแล้วที่โบแชร์ติดกันนะคะก็คือไอเดียของหมอเลียบที่เมืองไทยของเราเนี่ยพูดถึงมาก่อนแล้วเหมือนกันเรื่องของการใช้ Face Shield ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการผลิต Face Shield ที่ มีดีไซน์ที่ ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับการใช้งานนะคะพกพาง่ายราคาถูกผลิตได้เร็วใช้กันได้แพร่หลายอันนี้อาจจะเป็นคำตอบ ของก้าวต่อไปในการรับมือกับโควิด เนื่องจาก โรคนี้เนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ได้3ทาง 1ก็คือตาจมูกแล้วก็ปากแค่นี้เราเคยคุยกันแล้วนะคะ ละอองน้ำลายน้ำมูกที่เกิดจากการไอจามหรือการที่เราอยู่ใกล้ผู้ป่วยแล้วเขาพูดเสียงดังอาจจะมีละอองมาเนี่ย มันจะไม่เข้าสู่ร่างกายเราถ้าเราสามารถปกป้องตาจมูกปากของเราได้และด้วยการที่ไม่เอามือที่อาจจะไปสัมผัสเชื้อเนี่ยมาจับใบหน้าเพราะฉะนั้น Face Shield จะเป็นคำตอบหนึ่งโบเล่าข่าว2อันนี้ต่อกันในเมืองไทยเพราะอะไร เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่เยอรมันอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาโบคิดว่าสองข่าวนี้บอกเรื่องที่สำคัญมากกับเรานะคะข้อ1คือ ปัญหาเศรษฐกิจ ที่เกิดจากวิกฤตโควิดไม่ใช่เล่นๆระดับเยอรมันก็ หนัก แล้วไทยจะไหวเหรอ ถ้าเปรียบเหมือนบ้านนะเยอรมันก็เหมือนบ้านที่แบบต่อให้พ่อบ้านทำงานคนเดียว แล้วไม่ทำงานติดกันหลายๆเดือนก็ยังมีเงินเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงวิกฤตต่อกันได้หลายเดือน เมืองไทยเป็นยังไงฐานะคนไทยถ้าเปรียบเหมือนบ้านก็เหมือนบ้านที่ ปกติทำงานกันหลายคนในบ้านแล้ว นะคะคนในครอบครัวช่วยกันทำงานอยู่แล้วแต่เงินใช้เดือนชนเดือนหรือบางคนวันชนวันไม่ได้มีเงินเก็บ ดังนั้นการขาดรายได้อยู่ได้ไม่นาน เราต้องปรับยุทธศาสตร์ตามสถานการณ์ ปรับโหมดไปเรื่อยๆตามความเป็นจริงตามความสมเหตุสมผลและ ให้สมฐานะ การที่รัฐบาลประกาศว่าอาจจะมีการล็อกดาวน์ไปถึงสิ้นเดือนเมษายนเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงมากนะคะ จากกำหนดเดิมถึงสงกรานต์เนี่ย ดูสมเหตุสมผลอยู่ แต่ถ้ายาวไปถึง30เมษาแถมอาจจะมีทีท่าว่าอาจจะมีความพยายามที่จะต่อหลังจากนั้นเนี่ย ไหวเหรอ ประเทศที่รวยกว่าเราก็แทบจะไม่ไหวแล้วประเทศอย่างเราจะไหวเหรอดังนั้นจึงอยากให้พิจารณานะคะหนทางใหม่ๆที่มันอาจจะเป็นคำตอบกับเราได้อย่างที่หมอเลียบเคยเปรียบเทียบเอาไว้เราเคยมีวิกฤตการณ์โรคเอดส์ HIV และเราแก้ปัญหาการแพร่กระจายของโรคเอดส์ได้ด้วยการใช้ถุงยางอนามัย วันนี้โควิดเข้าร่างกายมนุษย์ได้3ทาง ทำไมเราจะไม่มองหาทางออกอื่นๆเพื่อให้เราสามารถออกไปใช้ชีวิต ได้อย่างปกติทำมาหากิน ทำให้ประเทศรอดจากวิกฤตนี้ไปได้นะคะการล็อกดาวน์ไปเรื่อยๆไม่ใช่คำตอบ นะวันนี้เราเห็นสถิติคนไทยนะคะให้ความร่วมมือดีมากแล้วนะคะกราฟขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะเมื่อสักครู่เบาเพิ่งโพสต์ในเพจส่วนตัวนะคะ สถิติของคนติดเชื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเปิดอ่านให้ฟังดูณวันนี้เนี่ยมีประมาณ 1,500 คนโอเคล่ะเรายอมรับว่านี่คือเฉพาะจำนวนที่เราตรวจเจอถูกไหมคะอาจจะมีจำนวนที่เรายังตรวจไม่เจออีกมากมายแต่จำนวนที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงก็คือผู้เสียชีวิต นะวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อสะสมของเราที่พบแล้วเนี่ยนะคะคิดได้เป็น 0.002% ของจำนวนประชากรทั้งหมดของเรา 66.5 ล้านคน นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเท่าที่เราตรวจพบเนี่ยแปลว่าถ้าเราเดินออกไปและเราเจอคนนะให้เราเจอคนถึง 200,000 คน นะคะ โนเจอคน 100,000 คนอ่ะเอาใหม่ถ้าเราเดินออกไปแล้วเราเจอคน 100,000 คนจะมีคนที่ติดเชื้อแล้วก็พบแล้วได้รับการรักษาแล้วอยู่2คน 2 คนนะคะ ในแสนคนนะคะแล้ว จากสถิติก็คือกว่า 80% ในจำนวนเนี้ย ก็จะไม่ใช่ผู้ที่มีอาการหนักแล้วก็สามารถรักษาหายนะคะบางคนไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็รักษาหายได้เป็นส่วนใหญ่ จำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดสะสมของเราจนถึงวันนี้มี9ราย 9 ราย ฟังดูเยอะไหม ไม่รู้เยอะไหม จำนวนเลข9บางคนอาจจะบอกเยอะบางคนอาจจะบอกไม่เยอะแต่ฟังอย่างนี้ดีกว่า เท่ากับว่าในจำนวนประชากร7ล้านกว่าคน เรามีคนเสียชีวิตด้วยโรคโควิดแล้ว1คน 1คนใน7ล้านกว่าคน นะคะ โบถือว่าจากการที่ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามามากที่สุดประเทศหนึ่งเราปิดประเทศช้ากว่าใครการที่เรามีสถิติณวันนี้เป็นแบบนี้เนี่ยถือว่าเราควบคุม โรคระบาดนี้ได้ดีทีเดียวล่ะ ต้องให้เครดิตกับใครบ้าง ให้เครดิตกับคนไทยค่ะคนไทยใช้หน้ากากก่อนเพื่อนเลยถูกไหมตั้งแต่วันที่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาบอกว่าหน้ากากคนธรรมดาไม่ต้องใช้ให้คนป่วยใช้อย่างเดียวให้คุณหมอใช้อย่างเดียวคนไทยไม่ทุกคนพยายามสรรหาหน้ากากมาจนกระทั่งมันหาซื้อยากเนี่ยแต่มันก็เป็นผลที่เราเห็นว่า คนไทยติดเชื้อไม่มาก จะบอกว่าตรวจเยอะไม่เยอะก็เรื่องนึงอะแต่ถ้าดูจากสถิติคนเสียชีวิต9คนเนี่ยนะคะแล้วสถิติโดยเฉลี่ยของโลกเนี่ยคนจะเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยผู้ป่วย100คนจะเสียชีวิต3คนคือ 3% ของไทยเนี่ยเรทมันดีกว่านั้นมากเพราะว่าคุณหมอไทยเก่งเพราะฉะนั้น9คนนี้ยังไม่ใช่ 3% หรอกนะคะเพราะว่าตรวจเจอเอามารักษาเนี่ยพันกว่าคนเสียชีวิต9คนก็ลองคำนวณดู นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเราควบคุมโรคนี้ได้ดีพอสมควรนะคะแล้วก็การที่คนไทยใส่หน้ากากการที่คนไทยค่อนข้างมีความหวาดระแวงสูงอ่ะอันนี้ต้องยอมรับในบางจุดบางพื้นที่เนี่ยสูงเกินไปจนมีการล่าแม่มดกันเนี่ยมันทำให้เราคุมโรค ได้ดีแล้วแต่ถามว่าสถานการณ์ปิดเมืองล็อกดาวน์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนอันนี้ต้องทบทวนนะคะ ถ้ามันมีวิธีที่เราสามารถที่จะอยู่กับมันได้และเราทำมาหากินได้และวิธีนั้นก็ได้รับการเสนอแล้วเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์เป็นไปได้ในทางปฏิบัติ โบยังหาข้อถกเถียงไม่เจอเลยทำไมเราถึงจะไม่พิจารณานะคะวันนี้โบก็อยากจะในฐานะประชาชนก็เรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนและปรับการสื่อสารค่ะวันนี้การสื่อสารควรจะเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้ประชาชนวันนี้ลำดับความสำคัญควรจะเป็นการจัดหาอุปกรณ์ต่างๆให้เรามาใช้ป้องกันตัวเพื่อที่เราจะสามารถออกไปใช้ชีวิตออกไปทำมาหากินเพราะฐานะของคนไทยฐานะของประเทศไทยไม่ได้ร่ำรวยพอที่เราจะปิดเมืองไปเรื่อยๆฐานะเราเท่านี้ เราต้องหาวิธีในการแก้ปัญหาที่สมฐานะของเราแล้วโบเชื่อว่ามันมีแล้วมันก็ได้รับการเสนอแล้ว หวังว่าเราจะสามารถติดอาวุธทางปัญญา ที่คนไทยมีมากอยู่แล้วในตอนนี้เกี่ยวกับโรคโควิดหวังว่าเราจะสามารถจัดหาอุปกรณ์ให้ทันท่วงที Face Shield อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนด้วยซ้ำไป Face Shield อาจจะจำเป็นสำหรับคนที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสำหรับคนที่นอกพื้นที่เสี่ยงเนี่ยแค่หน้ากากหรือว่าแว่นนะคะถ้ากลัวจะเอามือไปขยี้ตาตัวเองเนี่ยก็เพียงพอแล้ว แล้ววันนี้ฟัง คำแถลงนะคะจากกระทรวงสาธารณสุขเมื่อตอนสายไปถึงบ่ายเนี่ยเขาแบบแถลงกันมาราธอนมากนะคะก็พบว่าหน้ากากอนามัยแบบที่ใช้ในโรงพยาบาลนั้นมีไม่พอสำหรับทุกคนแน่ๆวันนี้โบก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะให้พวกเราเนี่ย คนที่ใช้ชีวิตกันตามปกติเนี่ยไม่ต้องไปหาซื้อหน้ากากอนามัยแบบที่คุณหมอจะต้องใช้มาใช้เพราะมันจะทำให้ไม่พอที่คุณหมอจะใช้ เราใช้หน้ากากผ้าก็พอแล้วเพราะเราไม่ได้ไปสัมผัสและอยู่ใกล้ผู้ป่วยถ้าเรา keep social distancing อยู่ห่างกันเมตร2เมตรถ้าเราใส่หน้ากากเราระวังการใช้มือสัมผัสใบหน้า เราไม่ติดค่ะแต่ถ้าคุณต้องเข้าไปพื้นที่เสี่ยงคุณต้องเข้าไปในโรงพยาบาลคุณมีความเสี่ยงที่จะมีคนมาจามอยู่ใกล้ๆแล้วเลี่ยงไม่ได้เนี่ยคุณใส่เฟสชิลด์ เชื้อโรคหาทางเข้าไม่ได้ค่ะลองพิจารณาดูนะคะแล้วหวังว่าเราจะปรับโหมดปรับยุทธศาสตร์กันทันเพื่อให้ วันปีใหม่ไทยคนไทยสามารถออกไปทำมาหากินและเราจะอยู่รอดทั้งจากโควิดและจากวิกฤตเศรษฐกิจค่ะฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ